สนับสนุนโดยโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นโทร 0817027667
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วของรายการ E-news by daradaily เนี่ยนะครับ <laughs> คันหูมากเลยไก่
เป็นเดี๋ยวนะดิฉันเพิ่งรู้นะทำกับแรงแล้วเนี่ยแรงยังมีสัญชาติจีนด้วยลาลาเลลี่ลาลาเลลี่
คัน ดาราเดลี่นะคันหูไงนะครับต้องขอบอกว่าช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆจากคนที่อยากจะลดความอ้วน
ใช่ ใช่แล้วเองนะคะเรามีโปรแกรม
เราไปลดเลยไอ้อ้วน
ว่าตรงไหนอะ
ไขมันเนี่ยระเบิดตูดมาหมดแล้วเนี่ย
แรงเลยเป็นโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นจาก10 วัน 5 กิโลนะคะโดยคุณเมย์พิชนาเนี่ย
ครับ
confirm เลยนั่นเองนะคะว่าเห็นผลจริงค่ะซึ่งตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะลด 50% แถมฟรีเลยนะคะนี่ค่ะเป็นอันนี้เลยโปรแกรม Secret เสริมระเบิดไขมันนั่นเองนะคะ
ครับ เอามาบังหน้าผมทำไมเนี่ยฮะดูสิ
บังไม่มี โทรสั่งกันได้นะคะ081ค่ะ702 7667นั่นเองนะคะ
เอาละครับช่วงนี้น้องๆที่ส่งข้อความมานะครับทาง SMS 4221839นะครับก็บอกว่าให้อัปเดตข่าวของผู้หญิงที่แบบมีความบ้าบิ่นอยู่ในตัวนั่นคือ
จ้ะ
Lady Gaga นะเป็นไอคอนของตุ๊ดกระเทยทั่วโลกไปหมดแล้ว
ค่ะ ผู้หญิงอะไรเงี้ยชอบหมดเลยชวนลงชนีเก้งกวาง
นะครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่แล้วเนี่ย Lady Gaga ประกาศนะครับว่าตัวเองจะสนับสนุนนะครับกับกลุ่มที่รักเพศเดียวกันพวกไม้ป่าเดียวกันตกลงนะครับเซ็นสัญญากับทางห้างยักษ์ใหญ่
จ้ะ อืม
Target นะครับเพื่อที่จะเป็นแผนโปรโมทอัลบั้มของเธอในห้างนั้นด้วย
กับอัลบั้มนี้เองนะคะ Born This Way เองค่ะแต่ว่าล่าสุดค่ะพี่เพชรจ้าอยู่ดีๆนะคะเลดี้กาก้าของเราเนี่ยก็ต้องขอนะคะขอประกาศถอนตัวยกเลิกข้อตกลงดังกล่าวค่ะ
จ้า ทำไมอ่ะ
หลังจากที่มีความเห็นสวนทางกันค่ะ
เหรอ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหลังจากที่เลดี้กาก้าทราบนะคะว่า Target นะคะห้างดังนี่เนี่ยยังคงสนับสนุนค่ะองค์กรต่างๆที่ต่อต้านกลุ่มคนรักเพศเดียวกันนั่นเองนะคะ
อ๋อคือแบบว่าไปเซ็นสัญญาหน่วงเหนี่ยวไว้หลายฝ่าย
จ้ะ
มันไม่เคลียร์มันไม่เคลียร์นะครับเลยทำให้กาก้าเนี่ยออกมาเนี่ยเพื่อต่อสู้เพื่อสิทธิชาวเกย์นะครับก็ถอนตัวแล้วนะสำหรับการดำเนินธุรกิจร่วมกันครั้งนี้เขาบอกว่าเธอเนี่ยรู้สึกเห็นใจเหล่าแฟนคลับของเธอมากกว่าการที่เอามาเพิ่มยอดขายอัลบั้มของตัวเอง
โอ้โหเห็นเธอบ้าบิ่นแต่งตัวหลุดโลกแต่งตัวใส่แค่ถุงน่องอะไรอย่างเงี้ยนะเรียกได้ว่าเห็นไหมเพชรน้ำหนึ่งเลยนะจิตใจเธอเนี่ยเปรียบเธอเหมือนเพชรน้ำหนึ่ง
เม็ดน้ำหนึ่ง น้ำยานนะดิน้ำหนึ่ง
<laughs> ไม่เลยนี่กาก้าคุณเลิศนะดูสิเขาบอกว่าไม่คิดถึงเรื่องยอดขายนะเห็นไหมเลิศขนาดนี้นะคะยังไงก็แฟนคลับก็คงจะเหนียวแน่นแล้วก็ไปอุดหนุนอัลบั้มของเธอจนยอดขายพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอน
ไม่เอาเบื่อกาก้าแล้วมาต่อยข่าวดีกว่านะครับข่าวนี้สำหรับแฟนคลับที่ชอบดูภาพยนตร์ที่แบบเป็น
ทำไม
episode หลายภาคติดต่อกัน
กรีด
นะครับนั่นก็คือข่าวของผู้เชี่ยวชาญทางด้านหม้อที่มีขนเยอะเนี่ยนะ
เดี๋ยวนะผู้เชี่ยวชาญทางด้านหม้อที่มีขนเยอะเรื่องอะไร
ครับ แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์พ่อมดน้อยมันเกี่ยวอะไรกับขนเยอะ
ใช่ แฮร์รี่แปลว่าอะไร
แฮร์รี่แปลว่า
คนที่มีขนเยอะ
แฮร์รี่เกี่ยวกับขนผม
พอตเตอร์นี่คือผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านหม้อผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านหม้อที่มีขนเยอะพี่พูดผิดตรงไหนวะ
เป็นการแปลภาษาไทยที่
โธ่เอ้ย
ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเกิดทุกเรื่อง
แปลออกมา
เขามาแปลภาษาไทยแบบพี่เพชรจ้าเนี่ยแต่ละเรื่องนี่คงชื่อแปลกๆทั้งนั้น
ใช่ พี่แปลออกมาหมดแล้ว ใช่
ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์จ้าทำไมเราไม่มีข่าวดีอะไรมาฝากกัน
แฟนคลับนะครับจะได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับโรงเรียนฮอกวอตส์ของพวกเขา
ว้าวว้าวเพราะว่าตอนนี้ค่ะทาง
<laughs>
Warner Brothers นะคะจัดทัวร์ค่ะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปชมสตูดิโอนะคะที่
ครับ
Leavesden นั่นเองค่ะซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ
ไฮโซ ถูกต้องครับใช้เวลาในการทัวร์นะครับ3ชั่วโมงเต็มๆนะครับที่
โอ้
Hertfordshire นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เอามาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้มีทั้งหอคอยนะครับของฮอกวอตส์มีออฟฟิศของดัมเบิลดอร์ด้วย
เออออฟฟิศนะจ๊ะเขาทำงานยังไงไปดูกันได้นะจ๊ะ ทาง Warner นะคะได้กล่าวต่อไปค่ะว่าเขาเนี่ยได้รับพื้นที่ของ Leavesden นะคะมาเมื่อปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ได้แปรสภาพให้กลายเป็นสตูดิโอแห่งแรกของฮอลลีวูดนะคะ ตั้งแต่ปี 1940 ค่ะ ซึ่ง Warner นะคะยังพัฒนาค่ะ Leavesden เนี่ยให้เป็นหนึ่งในสตูดิโอที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
โอ้โห สำหรับแฟนคลับนะครับของผู้เชี่ยวชาญทางด้านหม้อที่มีขนเยอะเนี่ยนะครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
ก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้ถ้ามีตังค์เหลือกันนะ
ใช่แล้วก็ต้องบินไปถึงนู่นนะไกลเชียทีเดียวเลยต้องบินไปถึงเนี่ยต้องนั่งรถไฟไปก่อน
ถึก
นั่งรถไฟข้ามไปอีกภพหนึ่ง
ต้องเข้าไปในส้วมก่อนดูในหนังไหมแล้วมันจะกระโดดลงไปในส้วมอ่ะ
ปวดใจอ่ะ
เอาหัวมุดส้วมแล้ว
อ๋อปวดใจอ่ะ
มุดไปถึงรถไฟของฮอกวอตส์
ถ้าเกิดพี่จะต้องกลับบ้านทางนั้นพี่จะรู้สึกยังไงไม่เอาเนาะโอ้
ไม่เอาอ่ะ ยิ่งส้วมบางส้วมมีเศษก้อน
มีทั้งน้ำและเนื้อ
อ๋อ
ครบเลย
ฟรุตตี้
ชิดเนื้อ
<laughs> ฟรุตตี้พันฟรุตตี้พันเอาล่ะ
สี อ้าว
วันนี้เวลาเราหมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวหลาย ๆ คนจะเดินไปซ่วมกันก่อน
ไปฮอกวอตส์กระโดดลงส้วมเลย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เอาล่ะ เอาเป็นว่ายังไงนะคะสำหรับ E-news by daradaily นะคะ เจอได้เป็นประจำทุกวันเวลาเดิมแบบนี้ด้วย
จ้า วันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณด้วยสำหรับวุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้
ค่ะ
Head and Shoulder ใหม่สุด Dry Scalp Care ครับ
ขอบคุณด้วยนะคะกับโปรแกรม d w a Super Burn ค่ะ 10 วัน 5 กิโล แล้วก็เสื้อผ้าสวย ๆ นะคะ จากเจสซี่บูเบอรี่ค่ะแพลตินัมชั้น 4 ซอย 12 นั่นเองค่ะ
เสื้อผ้าพี่พระเจ้าครับซอยไม่หยุดและจะไม่หยุดซอยครับ
จ้ะ จะโอ้ <laughs> ปล่อยพี่พระเจ้าซอยต่อไปก่อนละกันนะคะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วจริงๆนั่นเองนะคะ ลาแล้วล่ะกับ E-news by daradaily ค่ะ
โอ้
วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณดีวาซูเปอร์เบิร์น